เกล็ดครับ มันมันมากครับมะเขือ อืมก็กาวควาย อืม เราก็น่าก็ได้กลัวนะนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้รอละ แต่แปะตัวควายชกนี่กว่า ตอนนี้เจ้าได้หลายนะ ใช่จะเจอกันนี่ก็แน่เสียกับกี่เดินเสียได้ตาม กว่าอะไรกว่าก็วิชีปังนี่ชีปังกำจอนะ อืม อืม อร่อย คำโตๆมองโตๆอะไรเยอะ อืม ขอ อืม เดี๋ยวเดิมแกะหัวข้อแล้ว ไม่เค็มมากครับปลากำลังดีเลย เอาไปทอดกินนี่อร่อยนะข้างในทีละสีของแบบนี้ อืม เนาะ จุดละผักชี แล้วก็เตาอะไรรอเจอผักชีนี่ อืมเฉยมากครับ แบบงานออดอะไรอย่างไร ก็ รสชาติจะออกนัวๆนะครับเผ็ดๆเค็มๆเปรี้ยวนิดนึงอืม อืม เดี๋ยวเราในได้ปะนะแชร์มาแล้ว จะภายในปกติปล่อยไม่โดดนี่เดิมนะ แควเก้าเก้ากระดงดูปล่อยไม่โดดแล้วไอ้จะเล่นเสียจะได้เสียของกันแหละ อืม อืม หาอยู่ทำเจ้าที่เหาะ อืม อืม งาปลาเจียมาเนี่ยแล้วอาตาแต่ละงอกัดนี่แบบอาตาแต่ก็ได้นะ อืม กล้าแล้วกล้า อืม ถ้าจะกินทั้งก้างก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะหายเลยคลอดนะ อืม อืม มากว่า อืม อืม อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อแล้วครับพอมากับเต้งๆครับอะไร.